สวัสดีค่ะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ทั่วทุกภาคยังมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าวันนี้ยังมีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนพาดผ่านที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและก็ที่บริเวณภาคอีสานในขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็ยังคงมีกำลังแรงนะคะขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกหนักช่วงนี้เพิ่มความระมัดระวังกันไว้ด้วยค่ะในส่วนของคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็ยังคงมีคลื่นลมแรงนะคะสำหรับทางด้านฝั่งอันดามันนี้ทะเลยังมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะคะส่วนอ่าวไทยตอนบนก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะช่วงนี้ก็ยังมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือในทะเลด้านฝั่งอันดามันนี้งดการเดินเรือนะคะส่วนทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ และหลังจากที่ผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วนะคะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นก็จะอ่อนกำลังลงนะคะประกอบกับกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงไปด้วยลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะมีฝนลดน้อยลงรวมไปถึงคลื่นลมในทะเลก็จะมีกำลังอ่อนลงนะคะโดยคลื่นลมแรงปานกลางค่ะความสูงของคลื่นจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ กลับมาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ ช่วงนี้ทั่วทุกภาคนะคะก็ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะโดยบริเวณที่มีฝนมากที่สุดนั้นจะอยู่ที่ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันมีฝนตกหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนภาคอื่นๆที่เหลือนะคะคือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยจะเห็นว่ามีฝนตกหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปิดท้ายก็คือที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะจะมีฝนตกไม่หนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนตากสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้มีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครบึงกาฬอุดรธานีหนองคายเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและที่นครราชสีมาค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคอีสานอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและก็ที่สมุทรสาครอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลาง อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลช่วงนี้มีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกไม่หนักแล้วนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสระยะนี้คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายที่ภาคใต้ยังมีฝนตกหนักนะคะที่จังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้นะคะจะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปยังคงมีคลื่นลมแรงนะคะคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรค่ะสำหรับจังหวัดกระบี่ลงมานะคะคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียโซลโตเกียวเฉิงตูปักกิ่งฮานอยและมะนิลา ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสบูดาเปสต์ ปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาแวนคูเวอร์นิวยอร์กชิคาโกนิวเม็กซิโกลอสแอนเจลิสและดัลลัสค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ